สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับวันนี้ฝนตกตลอดเลยครับ ทั้งวันทั้งคืน <laughs> ตั้งแต่ออกมาจากบ้านเมื่อวานนี้ก็ตกตั้งแต่4 ทุ่มจนวันนี้ออกจากบ้านมาตอนเที่ยงบ่ายการแสดงจบนี่ก็ยังไม่ตกยังไม่หยุดตกเลย แถวนี้ที่เป็นเหรียญแสดงก็เล่นกันเต็มที่เล่นกันสนุกนะครับแล้วก็ FC ก็อยู่เต็มเลยนะครับ ตอนนี้พี่โยก็จะรอคลิปล้อหมุนครับส่งน้องเดินทางกลับบ้านนะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆนู่นนะ ตรงนู้นก็มีหลังคานะครับมีโอ้บ้านเขาใหญ่มากเจ้าภาพนะกว้างมาก นะครับ วิวดีมากทุกคน <laughs> นี่ครับ รอบๆก็มีแต่ป่าอ้อยเหมือนแถวเมืองกาญเลยครับแถวนี้ โอ้โหเนี่ยป่าอ้อยแท้ๆไม่มีป่ามันผสมเลยครับ <laughs> วันนี้ก็ทยอยกลับกันก่อนน้องๆก็ไปเข้าไปแต่งหน้าเปลี่ยนชุดกันนะด้านหลังก็จะอัดกันแน่นหน่อยรถก็ต้องทยอยถอยออกก่อนเดี๋ยวรถ6 ล้อจะเข้านะครับ พี่โยจะเก็บบรรยากาศไปฝากนะคลิปว่าหมุนส่งน้องนะครับแต่ตอนนี้ก็ แค่นี้ก่อน แล้วนะ ลงมาคุยกับโจ้ก่อน มีคนเดียวที่คุยกับโจ้รู้เรื่องนะ หนาวหนาว <laughs> ไปก่อน
ไปเลยจ้าไปเลยจ้าต่อคิวไปเลย
เฮ้ยเด็กพม่าเว้ยตำรวจแล้วเว้ย
เออชัดชัดเนี่ย โทรศัพท์เข้าเนี่ย
นั่งถ่ายคู่นะ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
<laughs> วันนี้แค่ถ่ายรูปชุดกูวันนี้เท่สุดอะ
พี่หมวยอยู่ไหนเนี่ย ยืนข้างหลังผู้ชาย
โอ้โห
เมื่อกี้ร้องเพลงปุ๊บจำ
เหมือนตัวเล็กเลยนะแอบหลังผมเนี่ย <laughs> พามไทม์ <laughs> หาทำมากชุด
ฮัลโหล อะไรนะ
หนาวหนาวหนาว
ไม่ให้พี่ ไม่ใช่ถือ
ชุดนี้หนาวครับหนาว อันนี้จะเป็นผ้าคลุมที่คลุมตอนเปลี่ยนเสื้อผ้าบนเวทีนะ
ถ่ายไปเจอพี่หมวยอะถ่ายน้องมือผม
หนาวครับหนาวน้องหนาว เอารถมาจ้ะ ก็อัดคลิปให้ฟรีส่งให้ฟรีอยู่นะครับ
Happy birthday ค่ะ bye bye กลับบ้านปลอดภัยนะคะทุกคนบ้านไกลก็
อ๋อบ้านหนูอยู่นี่ค่ะแต่นี่ตามมา
อ๋อ bye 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 bye
เดินทางปลอดภัยนะคะพี่
ครับ FC เจ้าถิ่น
เซ็น bye bye
<laughs> น่ารักมากชุดนี้ ชุดไก่ชุดไก่ เอาละเครียดแล้วครับ
โดน
เนี่ย ร่วมวันนี้
น้องเขาไปเล่นไปในป่าอ้อยมาปะเนี่ย เออ
พี่เปิดศึกกับหนูนะ
เอาแล้วเอาแล้ว เออ
ชุดแบบเทรนใหม่ไง เนี่ยไม่ต้องมีแขน
น่ารักตัวเล็กน่ารัก นั่งดูจนจบเลย
แล้วเดินตากฝนแล้วไม่จะกางร่มเลยจะสาวน้อย
นั่งดูจนจบเลยนะ
ก็ในเมื่อ
เขานอนไปแล้วตื่นหนึ่งสองตื่น
เขา
ไปครับ รถ
ไปเจอกันนะพี่หมวยแต่เราสองคนอยู่ไหนอยู่
ไปผมกลับมา ไปส่งน้องแล้วนะวันนี้ส่งแบบ exclusive นะครับ ส่งแบบ exclusive
เดี๋ยวพี่หมวยก็ค่อยโทรไปนั่นเขาแต่ว่าเดี๋ยวหนูจะส่งบอกพี่หมวยถ้าวันไหนไทยอะเข้าไป เผื่อจะให้ไทยอะ
โอ้ เอามารถมันเข้าตรงนี้วะ ค่อยไปนะจ๊ะ มันเก็บวะ โอเคครับก็ส่งน้องก่อนนะทุกคนน้องขึ้นรถแล้วนะครับ
ใครไม่ได้กลับบ้านใครอยู่
ขึ้นไปเลย
ใครอยู่กับหนูแต่ว่าไทยอะเดี๋ยวไป เชนถอยเชนนี่แหละ
ส่งน้องแล้วนะทุกคน นะครับ
เออเจ๊อยู่ทางนู้นมาดิ
ชุด พี่ยังไม่ได้ไปนะเพราะน้องไปขึ้นรถตรงนู้นฝนตกนะครับ ต้องงัดกันออกมาทีละคันนะทุกคนเพราะว่ามันก็เยอะ หนาวหนาว เอาแล้วน้ำตกเข้ารถแล้ว น้ำตกน้ำตก น้ำตก โดนวางยางแล้วเอาถอยมา เสร็จแล้ว รถเครื่องเบนซิน อากาศเย็นก็จะเป็นแบบนี้ เอาเร่งมาครับเร่งมาเลยเร่งมาเลย เอาหักมาเลยครับ ดูนะครับ เข้าว่ายากแล้วนะเลี้ยงเข้านี่เลี้ยงออก <laughs> จะยากดิเอามาส่งมาเลยครับเอาคืนหน่อยคืนหน่อยเดี๋ยวหน้าโดน
ขึ้นขวาหน่อยขึ้นขวาหน่อยขึ้นขวาหน่อย
คืนก่อนคืนก่อนเดี๋ยวหน้าโดนโอเค
ล้อตรงมา
ใส่มาก่อนครับ
เอาหักหมดเลย
เอาทยอยหักเลยครับหักเลย หักเลยพ้นแล้วพ้นมา
มา อีก
ตกล่องอ้อยนี่หาเลยนะ ยกก็ลำบากเลยนะ โอเคเหลือเยอะเหลือเยอะอยู่
ขึ้นเลนขวามาแล้วก็ถอยไปถอยส่งยาวไป
เดินหน้ามาก่อนครับ
มา
เขา เดี๋ยวรถเขาเข้าไปแล้วเดี๋ยวผมจะไปถอยแอบอีกทีนึง
ไปเลยข้างหน้าก็เลยก็ได้ ไป
มาชิ้นขวา เลย เดี๋ยวคันนี้ออกก่อน
มาล้อตรงมาก่อน ตั้งล้อตรงมาก่อน
เราหมดแล้วจ้า บ๊ายบายเดี๋ยวพี่โอจะโบกคันอื่นออกตามนะครับ จะขอไปถอยรถไปแอบรถก่อน จะได้ไม่เกะกะคนอื่นเขานะครับน้องก็จะถอยไปรอทีมงานด้านหน้า พี่โยก็จะถอยแอบด้วยนะ ผม <laughs> ขวางคนอื่นอยู่ อ๋อถอยลำบากแล้วทีนี้ เอาเลยคันรถมันเกมนะน้องเกม ผมดูหน้าให้
เอ็กมาเลย
ส่งมาเลยครับส่งมาเลยส่งมาเลย ส่งมาเลยหลังเหลือเยอะครับหลังเหลือเยอะหน้าพ้นแล้วหักเลยจ้ะ ไปไปครับไปยาวสบายเลยครับหลังเหลือเยอะ พ่อ นี่พ่ออยู่นี่ ปล่อยมาครับโบกรถคันท้ายแล้วแงะกันทั้งในสุดออกมาหมดแล้วเหลือพี่เบิร์ดกับต้องเติ้ลก็หมดแล้วส่งทางนู้นไปหมดแล้ว นะครับเหลือน้องพีทกับพี่กบ มา มาเดี๋ยวผมดูหลังให้ มาพีทมา จริงๆพีทต้องให้พี่กบออกก่อนแล้วจะง่ายวะ <laughs> มันจะหักเหลี่ยมมาตรงมาครับตรงมาตรงมาพีทตรงมา ตรงมาตรงมาอีกมันเบียดนะอย่าเพิ่งหักนะมันเบียด ทุกคนเหลือคันสุดท้ายแล้วรถพี่กบนะงัดกันเอาออกมาหมดละเหลือคันสุดท้ายรถพี่กบคันสุดท้ายแล้วมาพี่กบถอยมายาว ยาวเลยมา ยาวมาครับยาวไปเลยข้างหลังว่าง ผมพี่กบ ไปยาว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  ไปเลยมา ตรงลูกกบ สิมาทำไมให้อายบ้านนากลับแล้วนะครับ260 โลโอ้โหบ้านผมกลับ290อ่ะจากแปดริ้วอ่ะ เฮ้ยแสดงว่าโคราชใกล้กว่า โอเคครับทุกคนกลับเสร็จหมดแล้วพี่กบ260 โลแต่บ้านพี่19 โลวันนี้ก็เลยไม่ได้กลับบ้านนะผมจะไปนอนรอที่เมืองกาญเลยน่าจะสะดวกกว่าก็200 กว่าโลเหมือนกัน แล้วแต่ถ้ามันกลับบ้านแล้วกลับมา200 โลอีกมันไม่ไหวนะครับ มันไปกลับก็จะเกือบ600 700ครับ เพราะมันมา300ไป200 ไป300กลับบ้าน300แล้วกลับมาอีกเมืองกาญ200มันก็บอกโอ้โห500-600โลมันไม่ไหวนะครับทุกคนเดี๋ยวไปจอด รอดีกว่านะครับอยู่ที่เมืองกาญน่าจะ2คืนคืนนี้ก็คืนที่17แล้วคืนที่18คืน19ก็งานพอดีนะครับเสร็จก็จะกลับ นะโอเคครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีจ้า